ผู้นำไม่ได้นั่งอยู่ที่หัวคนแต่ผู้นำนั่งที่แบบอยู่ในใจของทุกๆคนนะคะ
ค่ะ ฐานะที่เราอายุน้อยกว่าเนี่ยการที่เราจะเข้าไปในใจเขาเราต้องทำยังไงคะ
ค่ะ เจนต้องขอบคุณนะคะที่สำคัญนะการสื่อสารค่ะที่แบบต้องชัดเจนกระชับ
ค่ะ
เข้าใจ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seven Cluster รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปริญญาโทและปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยรังสิตรวมถึงประเด็นที่น่าสนใจต่างๆด้วยค่ะซึ่งวันนี้นะคะประเด็นของเราจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็น Hot Topic ในตอนนี้เลยเพราะว่าทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วว่าผู้นำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นผู้นำกับการเปลี่ยนแปลงโดยเราจะมีนักศึกษาปัจจุบันนะคะของปริญญาโทวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมซึ่งก็คือคุณเจนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้น้องเจนแนะนำตัวสั้นๆสักนิดนึงละกันว่าเรากำลังเรียนอะไรอยู่นะคะ
ได้ค่ะตอนนี้นะคะเจนค่ะชื่อเจนจิลาจันทราชนะคะกำลังศึกษาที่ปริญญาโทคณะผู้นำและนวัตกรรมสังคมนะคะมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเจนก็เป็น organizer ค่ะเป็นพิธีกรงานแต่งอาชีพนะคะแล้วก็ยังทำงานให้กับสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
โอ้ยเรียกได้ว่ามีหลากหลายอาชีพแล้วก็ขยันมากมาเรียนแล้วอันนี้อาจารย์เกริ่นไว้แล้วแหละว่าวันนี้ประเด็นหลักๆของเราคือผู้นำกับการเปลี่ยนแปลงอยากจะถามคุณเจนสักหน่อยว่าคำว่าผู้นำในความคิดของคุณเจนเนี่ยคืออย่างไรคะ
ค่ะ ผู้นำในความคิดของเจนนะคะก็คือคนที่จะสามารถจัดการหรือสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้แบบที่สามารถรวมทุกคนให้เป็นหนึ่งเดียวได้แบบไปในทิศทางเดียวกันในความหมายของเจนก็คือ
อืม
ทำให้ในสังคมที่เราอยู่ตรงนั้นหรือว่านำสิ่งต่างๆในรอบตรงนั้นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ
อืมเหมือนเป็นคนนำทุกอย่างเนาะในทุกๆด้านอย่างนี้อย่างคุณเจนทำประกอบอาชีพเนี่ยทั้งเป็นพิธีกรทั้งเป็น
ใช่ค่ะ
organizer แน่นอนว่าคำว่าผู้นำเนี่ยมันก็จะต้องมีส่วนเกี่ยวเข้ามาในอาชีพด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะหนึ่งก็ต้องมีประสบการณ์แหละแต่ว่าที่ที่เจนตัดสินใจมาเรียนที่นี่นะเพราะว่าหนึ่งก็คือเราไม่สามารถจะไปหาประสบการณ์แบบทั้งหมดได้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นคนชอบการเรียนรู้อยู่แล้วแล้วก็ชีวิตเนี่ยเหมือนเกิดมาเพื่อต้องเป็นผู้นำแล้วก็โดนบังคับให้เป็นผู้นำในบางครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะแบบโฟกัสว่าการเป็นผู้นำที่ดีมันเป็นยังไงหรือหลายๆครั้งที่เราไปเจอแบบผู้นำแบบอุ้ยไม่ชอบเลยหรือเรารู้สึกอุ้ยประทับใจผู้นำคนนี้จังเลยจนเราได้มาเรียนที่นี่อะค่ะใช่
อืม ปัจจุบันนี้ประเด็นเกี่ยวกับคำว่าผู้นำเนี่ยมันก็มีในหลายแง่มิติมากเลยนะเหมือนที่คุณเจนพูดไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมทางด้านการเมืองทางด้านธุรกิจหลายคนอาจจะพอพูดถึงผู้นำเนี่ยเรานึกถึงโอ๊ยการเมืองเป็นนักการเมืองเป็นผู้นำอย่างนี้แต่จริงๆแล้วผู้นำในสายธุรกิจกับสายกับสายสังคมเนี่ยมันก็มีเยอะในมุมมองเหล่านี้คุณเจนมีความคิดยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยเจนรู้สึกว่าในตัวของเจนเองเนี่ยไปได้หลายสายมากๆเลย
ค่ะ
นะคะ ถ้ามองแผนตอนนี้คือว่าการที่เป็นผู้นำผู้นำในอาชีพของตัวเอง อย่างแรกเลยเจนต้องมีทีม ต้องคอย manage จัดการทุกคนให้แบบไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ให้สำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้
อืม
อย่างเช่นอย่างเมื่อวานนี้จัดงานแต่งงานใช่ไหมคะ เราเป็นพิธีกร
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีทีมเยอะมาก แล้วเราก็ต้อง manage จัดการว่าเอ้ยคนนี้ต้องทำอะไร แต่เจนจะบอกว่าวันนั้นหรือเมื่อวานนี้เจนอายุน้อยที่สุดในทีม
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
พอฟังอย่างนี้แล้วน่าสนใจมาก เพราะว่าในสังคมบริบทของคนไทยเนาะ เราจะรู้สึกว่าเราจะมีคำว่า seniority หรือว่าแบบยิ่งอายุเยอะก็จะต้องเป็นคนที่เป็นผู้นำ แต่ปัจจุบันนี้ความคิดนี้น่าจะเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะแบบมันเปลี่ยนไปเลย แล้วเจนก็อาจจะทำงานหลายอาชีพเป็น consult เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทที่มาลงทุนในไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีปัญหาแบบไปแก้ไขปัญหาให้เขาไป manage จัดการ ในแต่ละที่ที่เราไปต้องอย่างแรกเลยคือผู้นำแบบสามารถละลายพฤติกรรมของทุกคนได้ เราจะเคยเห็นว่าแบบเป็นผู้นำปุ๊บไปเบ่งไปแบบฉันเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
หัวหน้านะฉันเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผู้นำเนี่ยไม่ได้นั่งอยู่ที่หัวคนเคยได้ยินไหมคะ
ได้ยิน
ผู้นำไม่ได้นั่งอยู่ที่หัวคนแต่ผู้นำนั่งที่แบบอยู่ในใจของทุกๆคนนะคะค่ะก็คือพูดว่ายังไงอ่ะผู้นำไม่นั่งที่หัวคนแต่ต้องไปนั่งที่ในใจของทุกคนเออต้องอยู่ในใจทุกคน
ค่ะ อุ๊ยชอบคำนี้มากเลย เป็นคำที่ดีเราต้องโค้ดไปเลยนะว่าผู้นำเนี่ยมันต้องไปนั่งในใจของคน
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ไปสั่งอย่างเดียว
ใช่ใช่จะรู้สึกว่าคำสั่งอะอย่างเช่นสมมติว่ามีคนมาแบบเป็นหัวหน้าของอาจารย์ใช่ไหมคะแล้วแบบสั่งอาจารย์ต้องทำแบบนี้นะอาจารย์จะรู้สึกยังไง
ค่ะ
ใช่ไหมเราแบบไม่ชอบคำสั่งแล้วก็แบบว่าเออเราแบบขอความร่วมมือทุกคนแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะเราก็รู้สึกแบบในแต่ละ
อืม
งานเราก็จะมีแบบ vision แบบเอ้ยเราจะ control คนได้ไหมเราจะขอความร่วมมือทุกคนให้ทำตามเราได้หรือเปล่าซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเจนก็แบบดีใจแทนเจ้าบ่าวเจ้าสาวงานออกมาราบรื่นมากๆเลย
อืม พออยากจะเจาะอีกสักนิดนึงละกันว่าเนี่ย
ได้
ในฐานะที่อุ๊ยพอเป็น organizer ปุ๊บอย่างคุณเจน เราเวลาเราจะเป็นผู้นำเขาในฐานะที่เราอายุน้อยกว่าเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะเข้าไปในใจเขาเนี่ยเราต้องทำยังไงคะ
เจนต้องขอบคุณนะคะผู้นำและนวัตกรรมสังคมของเราค่ะคืออย่างแรกเลยประสบการณ์ที่เจนอาจจะไม่ได้เรียนรู้มาก่อนแต่เจนมาอยู่ที่เนี่ยเจนทำให้เจนได้เรียนรู้ในเรื่องของประสบการณ์การเป็นผู้นำมีพี่ๆหลายๆคนแชร์ก็คือในในคลาสเราจะมีอายุมากถึงอายุน้อยใช่ไหมคะประสบการณ์เยอะประสบการณ์น้อยอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็พอทุกคนแชร์แล้วก็เก็บมาใช้อย่างที่สองคืออาจารย์สอนเรื่องของจิตวิทยาผู้นำนี่มีหลายแบบมากๆเลยอาจารย์ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าผู้นำแบบนี้นะจะเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็แนะนำให้เราแล้วก็แบบเอามาใช้แล้วก็จินตนาการตามค่ะแล้วก็เอาไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
manage ทีมของเราให้ออกมาแบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
อืม ฟังแล้วน่าสนใจมาก อยากจะถามมากขึ้นเลยว่า แล้วการเรียนการสอนในวิทยาลัยผู้นำเนี่ยของปริญญาโทเป็นในรูปแบบลักษณะไหน อยากจะให้แชร์ประสบการณ์หน่อยค่ะ
อุ๊ยต้องบอกว่าเจนมาเรียนที่นี่นะเจนประทับใจมากเจนเจอพี่ๆที่มีประสบการณ์ที่มากกว่าใช่ไหมคะแล้วพี่ก็มาแชร์รวมถึงเวลาที่เกิดปัญหา
ค่ะ
เราเป็น consult ด้วยค่ะเราอาจจะมีแบบ ปัญหาหลายๆอย่างที่เราอาจจะไม่สามารถจัดการได้ แต่พอแบบปรึกษารุ่นพี่หรือว่าปรึกษาอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้คำตอบเจนได้หมดเลยแบบเฮ้ยแล้วประเด็นสำคัญคือ
ค่ะ
คนที่เขาเป็นเจ้านายเราค่ะเขาก็แบบรู้สึกทึ่งเอ้ยไอเด็กคนนี้ทำไมมันแบบมันดูเก่งจังเลย แต่เจนก็จะบอกทุกคนว่าเจนไม่ได้เก่งนะ แต่ว่าแวดล้อมของเราอะค่ะ
อืม
สภาพแวดล้อมที่เราเจอที่เราอยู่มันดีจริงๆ ดีจนแบบอยากให้ทุกคนมาสัมผัส
โอ้โฮ แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจเรียนที่คณะนี้อะคะ
อย่างแรกเลยค่ะ มันมีคำว่า
ผู้นำอืม
ผู้นำและนวัตกรรมสังคมค่ะ ก็เลยด้วยเราก็เหมือนเจนนะจะชอบพูดกับทุกคนเสมอว่าชีวิตเนี่ยบังคับให้เจนนะต้องเป็นผู้นำทั้งๆที่เจนก็อยากเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่อนปวกเปียก <laughs> เป็นผู้หญิงแบบ
ค่ะ
บอบบางอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกครั้งก็คือเอ้ยทำไมเราต้องได้เป็นผู้นำใช่ค่ะมันก็จะมีอย่างหนึ่งคือเริ่มต้นที่เรามีประสบการณ์หรือว่าได้เรียนรู้ประสบการณ์มามากกว่าเขารู้กว่าเขาแล้วก็ที่สำคัญนะการสื่อสารค่ะที่แบบต้องชัดเจนกระชับ
ค่ะ
เข้าใจ
อืม เพราะว่าผู้นำมันก็คือการสื่อสาร แล้วตรงนี้
ใช่ค่ะ
ที่คณะนี้เราก็สามารถสอนตรงนี้ให้กับเราได้
ใช่ค่ะ
อืม แล้วการเรียนที่วิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคม เราสามารถเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้างคะ
อย่างแรกเลยคือการต่อยอดกับครอบครัว
อื
เราก็เป็นผู้นำครอบครัวเลยนะคะเป็นคนที่แบบต้องดูแลครอบครัวอยู่แล้วอย่างที่สองเรื่องของงานค่ะแล้วก็มีทั้งตำแหน่งที่เป็นลูกน้องแล้วก็เป็นหัวหน้าแล้วก็ต้องเป็นผู้บริหารด้วยแล้วก็จะไปต่อยอดตรงนี้แล้วก็มีแผนว่าถ้าอนาคตต่อไปเรามีเขาเรียกว่ามีทรัพยากรที่ที่ดีแล้วนะคะหรือว่าพอแล้วเนี่ยเราก็อยากจะไปช่วยประเทศชาติด้วย
ม ค่ะ อื
คือแบบอยากจะ
มค่ะ
มีมีเป้าหมายว่าอยากจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อยากคืนกำไรให้กับทุกๆคนแล้วเจนจะชอบพูดตลอดว่าอยากจะช่วยเหลือคนดีที่ลำบากค่ะอาจารย์
อืม อุ๊ย เป็นความคิดที่ดีมาก อยากจะช่วยคนดีที่ลำบาก
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
เป็น ท เรียกได้ว่าเป็นทัศนคติของผู้นำอย่างหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์แต่ว่าอันนี้คือแบบเหมือนเราอ่านหนังสือเยอะด้วยแล้วเจนจะสังเกตได้ว่าผู้นำแต่ละคนก็จะเป็นคนที่มีความคิดที่ให้ก่อน
ค่ะ อืม
ใช่ให้เสมอพอให้แล้วก็ยิ่งได้รับกลับคืนมาค่ะอาจารย์
อืม อันนี้ก็เหมือนจะเป็นคอหลักของการเรียนในวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์มันมีคำหนึ่งด้วยนวัตกรรมสังคมคือทุกวันนี้เหมือนกับโลกของเรามันเปลี่ยนไปเร็วมากๆเลยค่ะอาจารย์ถ้าเราจะไปยึดติดกับการเป็นผู้นำแบบเดิมอย่างเงี้ยค่ะต้องทำหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ทันแล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม
มันมันช้าเกินไปแล้วเราจะต้องเรียนรู้ตลอดใช่ค่ะซึ่งการเรียนรู้เนี่ยเราไปเรียนอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็
ค่ะ
มันก็ไม่ทันค่ะอาจารย์ต้องมีคนที่มาแชร์นะคะอย่างอย่างในคลาสของเราก็จะมีแชร์อาจารย์เอามาแชร์อ๋อความรู้ใหม่ไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดูแบบตื่นเต้นแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงๆค่ะ
อืมค่ะ คือเหมือนทำให้เราสามารถทันโลกด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นโลกทางด้านแง่ของสังคมการเมืองหรือธุรกิจเราก็สามารถที่จะไปก้าวไปทันกับเขาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะเมื่อก่อนเราก็จะแบบไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบการเมืองใช่ไหมคะอาจารย์แต่พอหลังๆเราก็เริ่มอินแบบเฮ้ยถ้าเราไปอยู่จุดนั้นเราจะช่วยเหลือประเทศได้ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ค่ะ อืมเหมือนมันเหมือนเสริมสร้างเสริมสร้างทั้งบุคลิกภาพของเราแล้วก็เสริมสร้างทางด้านความคิดของเราให้ไปในได้ด้านที่แบบเป็นแง่บวกในการช่วยเหลือมากขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮน่าสนใจมากอาจารย์คิดว่าคนที่กำลังชมอยู่ที่บ้านณตอนเนี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเข้ามาสัมผัสอยากจะเข้ามาเรียนอยากมาเจอกับคุณเจนแล้วอาจจะให้คุณเจนฝากอะไรกับเอ่อเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่เล็กน้อยเผื่อบางคนอาจจะสนใจอยากจะเข้ามาเรียนค่ะ
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะที่เจนตัดสินใจเลือกคณะนี้เพราะว่าเป็นคณะที่บูรณาการทั้งเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองเข้าด้วยกันแล้วก็การแบบเขาเรียกว่า ทันเหตุการณ์นะคะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ซึ่งเราจะไม่ได้หยุดอยู่กับที่มีการแชร์ประสบการณ์ต่างๆอย่างที่สองนะคะก็คือ สังคมที่เราได้อยู่ในนวัตกรรมสังคมนี้ผู้นำและนวัตกรรมสังคมนี้นะคะจะรู้สึกว่าทุกคนช่วยเหลือกันมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แล้วก็มีความรู้สึกแบบทุกครั้งอาจารย์ทุกคนนะคะจะจำเราได้ด้วยนะคะคือเหมือนแบบอาจารย์ใส่ใจนักศึกษาอ้าวคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมีการพูดคุยกันแล้วก็ส่งเสริมกันและกันด้วยเจนคิดว่าถ้าทุกคนได้เข้ามาเรียนที่นี่ ไม่ไม่ไม่ตันอะเขาเรียกว่าบางคนเขาแบบถ้าจบด้านนี้มาก็ต้องไปทำด้านนี้อ่ะถ้าอย่างเจนเคยจบปริญญาตรีกฎหมายก็ต้องทำกฎหมายแต่ว่าอันนี้คือเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็สามารถไปได้หลายทางแล้วก็เคยมีคำพูดที่เขาบอกว่าเป็ดเนี่ยแบบทำได้อะไรไม่เต็มที่ใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราก็คือนกเป็ดน้ำค่ะที่สามารถบินได้ไกลด้วยแล้วก็สามารถว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้ฟังคุณเจแล้วนะคะคิดว่าทุกๆคนคงรู้จักวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมมากขึ้นรวมถึงได้รู้ถึงประเด็นเกี่ยวกับผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะในตอนต่อไปนะคะอาจารย์เมจิจะพาไปพบกับคลัสเตอร์ไหนเดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ